คันนี้มีการเคลือบแก้ว Multicoat มาแล้วจากเจ้าของเดิม วัสดุของโฟล์คนะสิ่งที่ชอบคือระบบความปลอดภัยค่อนข้างสูง เนื่องจากสภาพ body อ่ะเคาะได้เลยค่ะ เหล็กทั้งนั้นเลยค่ะ ประหยัดกว่าป้ายแดง สองล้านกว่านะ สวัสดีค่ะ พบกับเซลตู้อีกครั้งนะคะ กับรายการเซลมาช่วยขายรถค่ะ โดย TK Good Car ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ สาขาแรกและสาขาเดียวนะคะ ริมถนนกาญจนานะคะ มีรถบ้านนะคะ และรถยุโรปนะคะ วันนี้นะคะ ตุ๊กขอนำรถสวยๆนำมาเสนอนะคะ คือเจ้ารถตู้โฟล์คนะคะ CARAVELLE สองจุดศูนย์ Business TDI ปี สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบเจ็ด VIP คันนี้เลยค่ะ น่าใช้ขนาดไหน ภายนอกภายในเป็นยังไง มาชมกันที่ในรายการนี้ได้เลยค่ะ สำหรับเจ้าโฟล์ค CARAVELLE คันนี้นะคะ ตุ๊กบอกเลยว่าเป็นสินค้า rare item เช่นกัน ถ้าไม่สวยเนี่ยเราไม่ซื้อเข้ามาขายแน่นอน คันนี้บอกเลยว่าประวัติดีงามนะคะ ออกศูนย์ไทยยานยนต์นะจ๊ะ คันนี้เป็นหน้าที่เป็นตัว minor change แล้วนะคะ ซึ่งจะใหม่กว่าคันที่แล้วที่ตุ๊กเคยรีวิวขึ้นไป คันนี้สิ่งที่ได้เป็นพิเศษก็คือเป็นรถสีดำ ดำสวยนะคะ สวยทั้งลำเลย สีเสมอกันนะคะ สีไม่เพี้ยนนะคะคันนี้มีการเคลือบแก้ว Multicoat มาแล้วจากเจ้าของเดิม ประวัติคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ออกห้างจากโรงงานมาเลยนะ เป็นรถผู้บริหารใช้นะคะ มีคนขับรถนะคะ ขับให้นั่งนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพนะคะ ไมล์แท้นะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะ รถสวยเกรด A จริงๆ คันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อวานเลยนะ รถยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตุ๊กขออนุญาตนะคะ ล้างอัดฉีดนะคะ แล้วก็นำมาขึ้นรีวิวให้ลูกค้านะคะ แฟนคลับนะคะ เอฟ ซี รายการเซลล์มาช่วยขายรถของ TK Good Car ได้ดูก่อนใครนะคะ จะบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ได้โฉมหน้า Minor Change แล้วกระจังหน้าใหม่นะคะ ไฟเป็นไฟนะคะ ชนิดพิเศษนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี นะคะ มี Daytime Running Light มาให้แล้ว เป็นแนวอย่างนี้เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ เพิ่มความหรูหรานะคะ โฉบเฉี่ยวนะคะ ทางด้านทางด้านหน้าตัวรถนะคะเป็น minor change ใหม่แล้วก็คือเป็นแนวเส้นโครเมียมนะคะ ขีดยาวมาเลยนะคะ ทางด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ มีมาพร้อมเลย ยางนะคะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นยางมิชลินนะคะ เป็นยางมิชลิน ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ สองพันยี่สิบสอง จริงๆ ทั้งสี่เส้นเลย ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ คุณผู้ชม แม็กนะคะ เป็นแม็กแท้นะคะ จากโรงงานนะคะ มาจาก Volkswagen เลยนะคะกระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้าค่ะ คันนี้นะคะ ดีเซลเพียวนะ ประหยัดน้ำมันเครื่อง สองพัน ไม่อืดแน่นอน แรงจริงๆ รถไม่เคยถูกชนหนักพลิกคว่ำนะมานะคะ ตะเข็บยังสวยๆอยู่นะคะ สียังไม่หนา พาช่างมาดูได้เลย มาชมกันที่หัวน็อตก่อนก็ได้นะคะ คันนี้หัวน็อตไม่เคยถูกขยับแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ แต่ว่าคราบสกปรกนี้เป็นเรื่องปกติอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นว่ารถเพิ่งเข้ามาตุ๊กยังไม่ได้เก็บงานนะ อันนี้เอามาล้างขายให้ชมก่อนเลยนะ อยากจะขายความสดนิดนึงว่ารถเราซื้อมาสภาพเป็นยังไงบอกเลยว่าเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ หัวน็อตนะคะ ยังสวยงามอยู่นะคะ ไม่มีคราบเขม่าละอองสีใดๆ คันนี้สิ่งที่ได้มาจากตัว Volkswagen ตามออปชันเดิมก็คือเป็นรถประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ วัสดุของโฟล์คนะสิ่งที่ชอบคือระบบความปลอดภัยค่อนข้างสูงเนื่องจากสภาพบอดี้อ่ะเคาะได้เลยค่ะ เหล็กทั้งนั้นเลยค่ะ แข็งๆเป๊กๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าใครที่ต้องกลัวในเรื่องของว่ามีระบบกันหนีบไหมคันนี้มีมาให้ครบแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมคะ กระจกสวยงามนะคะ เต็มลำคันนี้จะเป็นช่วงค่อนข้างจะยาวนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นตัว Business Line นะคะ อ่ะมาดูกันที่ทางด้านกระจกบานหลังกันนิดนึงค่ะคือสวยๆแล้วค่ะ มีใบปัดน้ำฝนมาให้แล้ว แล้วก็มีไล่ฝ้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ พร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้ Volkswagen นะคะ คือเดิมๆเลยนะ ไม่เคยมีแกะแล้วก็มาแปะใหม่นะ คือจะบอกเลยว่ารถสวยมากนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยมาแล้วนะท่านผู้ชมจะฝังอยู่ตรงนี้ ฝังอยู่ที่อ่าชายล่างนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ Parking Sensor ทั้งหมดจำนวนทั้งสี่จุดเลย สาม สี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่มือเปิดนะคะ คันนี้ยังไม่ได้รองรับระบบไฟฟ้านะ อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นตู้ไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็ตามนะ บานท้ายมันหนักรับน้ำหนักไม่ไหว ส่วนใหญ่วิศวกรแต่ละค่ายเขาก็จะอ่าไม่สามารถออกแบบให้เป็นระบบไฟฟ้าได้ทุกอย่างนะคะ ต้องยกเปิดปิดเอาเองนะคะ มาดูกันที่ด้านโช้คนิดนึงนะคะ สภาพการใช้งานค่อนข้างเสถียรนะคะค้ำยันได้แน่นหนานะคะ เอามาชมกันที่ด้านสภาพบอดี้รางน้ำตัวถังกันนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ หัวน็อตนะคะ สวยงามเลยนะ ไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยการขันออกไปทำสีเลยอะ่ะ เห็นไหมคะ ทั้งสองฝั่งเลย สวยมากจริง สภาพฝ้า interior นะคะ ทางด้านเพดานเนี่ยยังสวยอยู่เลยค่ะ รถไม่โทรมนะ เด็กไม่ได้ใช้คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถผู้บริหารใช้เน้นขับเน้นนั่งอย่างเดียว แล้วก็รู้สึกว่าใช้ไม่เยอะ ตุ๊กการันตีว่าคันนี้ใช้ไม่เยอะจริง ๆนะคะ ทางด้านที่วางสัมภาระทางด้านหลังนะคะ คันนี้จะบอกก่อนนะว่าจริงๆอ่ะมันเป็นป้ายฟ้าใช่ไหมท่านผู้ชม คันนี้จริงๆมันต้องเป็นตีสิบเอ็ดที่นั่ง แต่เนื่องจากโฟล์ค CARAVELLE เวลาออกจากศูนย์นะคะ ป้ายแดงมา ตุ๊กไม่เคยเจอนะสิบเอ็ดที่นั่ง ส่วนใหญ่เขาจะแปลงเป็น VIP นะคะเจ็ดที่นั่งนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ก็คือรับประกันนะคะ โอนได้อะไรได้ปกติค่ะ ไม่ต้องห่วงแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ารถผิดสำแดงนะ บอกเลยว่ารถคันนี้ ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ตุ๊กการันตีค่ะ เดี๋ยวสภาพห้องเครื่องเป็นไงเดี๋ยวมาชมกันค่ะ มาชมกันมาชมกันนะคะ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างจากรุ่นเดิมสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือเป็นเครื่องเดิมนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพัน แรงนะคะ สองพัน ซีซี เป็นดีเซลล้วนๆนะคะ บอกเลยว่ารถยุโรปที่เป็นเครื่องดีเซลอย่างที่ตุ๊กแจ้งนะคะ ไม่จุกจิกไม่งอแงนะคะ บอกเลยว่ารถใช้ดีจริงๆ แล้วก็ขับมันด้วยนะ จะขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ หรือจะเป็นสาย touring นะคะ สมควรมีหนึ่งคันในหนึ่งบ้านนะคะ มาดูกันที่ด้านหัวน็อตทางด้านหน้ากันนิดนึงนะคะ มาดูโครงสร้างกันนิดนึงนะคะ อย่างที่ตุ๊กบอกแจ้งมาตั้งแต่ตอนต้นนี่คือเดิมๆนะ ขออภัยถ้าห้องเครื่องมันยังไม่สะอาด เพราะว่าอย่างที่ตุ๊กแจ้งอะยังไม่ได้ล้างเนาะ รถยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวเราล้างให้ เห็นไหมคะ หัวน็อตนะคะ ตะเข็บนะคะ ต่างๆนะ สวยจริงๆค่ะ รถไม่เคยโดนอะ ดูแผงกันความร้อนสิคะ ยังไม่ยุ่ย แล้วก็ยังไม่ยับเยิน รถสวยค่ะ รถสวยจริงๆ สวยอะไรปานนี้นะคะ รถคันนี้เข้าศูนย์ดูแลที่ศูนย์ทุกระยะนะคะ ไม่เคยเข้าอู่นอกนะ คันนี้นะคะ ภายในนะคะ บอกเลยว่าสวยสะอาดจริงๆนะคะ ไล่มาตั้งแต่คอนโซลเลยค่ะ ยังไม่มีร่องรอยนะ ร่องรอยแบบขีดข่วนแตกหักบินนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ พวกสวิตช์ต่างๆนะคะ ยังสวยงามทุกจุดเลย เก๊ะสวิตช์ต่างๆนะคะ ยังใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระบบปรับอากาศความเย็นคันนี้เป็นแอร์ดิจิตอลสองตอนนะคะ ทั้งแถวหน้าและแถวหลังบอกเลยว่าคันนี้นะคะ มาเชิญมานั่งได้เลยค่ะ ให้เซลล์สตาร์ทรถแล้วลองมานั่งดูนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ แอร์เย็นหนาวจริงๆ คันนี้ซื้อไปเดี๋ยวตุ๊กแถมผ้าห่มให้ด้วยนะ สองผืน แล้วก็ระบบปรับไฟฟ้าอะไรต่างๆนะคะ ใช้งานได้ทุกจุดรับประกันนะคะ ระบบไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้ทุกจุดตั้งแต่ซื้อจากเจ้าของเดิมมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันที่ด้านหลังกันนิดนึงค่ะ เช่นกันนะคะ ทางด้านเบาะหลังนะคะ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าเนาะ คันนี้อย่างที่บอกว่าในความที่ว่าเป็นเป็นโฟล์กใช่ไหมคะ มันจะมีคอนโซลทางด้านตรงกลางนะ ซึ่งเจ้าของเดิมอ่ะเขาแต่งมาเรียบร้อยละ สิ่งที่เก๋ไก๋คือตรงนี้ค่ะ มันจะมีในเรื่องของกระจกกั้นกลางนะคะ เหมาะสำหรับเวลาเราประชุมงานหรือว่าคุยในเรื่องของธุรกิจนะคะ สามารถอ่ะคุยทำงานบนรถได้เลยนะ บอกแล้วว่ามันเป็นรถที่เหมาะกับ กลุ่มเจ้าของธุรกิจจริงๆ จอทีวีนะคะ ขนาดนะคะ ตุ๊กไม่มั่นใจนะว่ากี่นิ้วแต่บอกว่าบอกเลยว่าเป็นจอทีวีใหม่ๆนะคะ ยี่ห้อซัมซุงนะคะ มีติดแถมมาให้ในตัวรถแล้วนะคะ ระบบเครื่องเสียงนะคะ ชุด entertain นะคะ เต็มสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ สามารถดูทีวีได้ ติดตั้งมาพร้อมกับ เจ้าระบบนะคะ ตัวนี้ค่ะ Plasma Cutter ของยี่ห้อ Sharp นะคะ นี่ติดมาจากโรงงานตั้งแต่ออกออกห้างมาเลยนะ ซ้ายขวานะคะ มีตัวช่วยในเรื่องของการกรองอากาศนะคะ ให้อากาศภายในห้องโดยสารนะคะ สะอาดขึ้นนะคะ ดูดิคะบอกว่าอย่างที่ตุ๊กบอกนะคะ คันนี้นะคะ ภายในนะคะรถไม่โทรมจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๊ะเป็นวัสดุนะคะ เป็นเบาะนะคะ เบาะหนังในที่นี้เจ็ดที่นั่งเนี่ย ตุ๊กบอกเลยนะคะว่า เป็นเบาะพับเอ่อเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้ทุกตัวทุกแถวที่นั่งเลยนะคะ ทางด้านไฟนะคะส่องสว่างภายในรถนะคะ มีให้มาครบทุกจุดนะคะแอร์ราวนะคะ มีมาให้กันสองตำแหน่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์แถวหน้าและแอร์แถวหลังนะคะ ปรับด้วยระบบดิจิตอลนะคะ จากแถวหลังได้เลยนะคะ เบาะนะคะเห็นไหมคะ เป็นเป็นจุดตำแหน่งที่สามารถปรับไฟฟ้าได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักเท้านะคะ นี่ค่ะ ยืดหดนะคะ เป็นที่พักเท้านะคะ บอกเลยว่าคันนี้ first class จริงๆค่ะ เห็นไหมคะ ปรับไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุดนะคะ ลองเล่นดูแล้วนะคะ ปรับได้ทุกจุดทุกตำแหน่งทุกแถวจริงๆ อันนี้สามารถปรับนอนแบบราบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้เลย ถึงบอกว่าเป็นไงคะ ลองมานั่งลองมาเล่นดูลองมาสัมผัสดู คันนี้นี่คือประหยัดกว่าป้ายแดงมา ขอบอกเลยว่าร่วมเกือบสองล้านกว่านะสองเกือบสามล้านอ่ะ แต่คันนี้คือสภาพถามว่าเป็นปีผลิต สองพันสิบห้า ก็จริงแต่ต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้อาจจะไม่ใช่ลากจดขนาดนั้นต้องอธิบายก่อนว่าคันนี้ผลิตนะคะ แล้วออกจากโชว์รูมนะคะ เดือนธันวานะคะ เดือนธันวาปี สองพันสิบห้า แล้วก็ลูกค้านะคะ ซื้อแล้วก็ใช้ใช้ไปปีหนึ่งแล้วก็มาจดทะเบียนนะคะ เป็นรอรอป้ายกราฟิกนะคะ ประมาณหนึ่งปี ก็เท่ากับว่าคันนี้ผลิตปี สองพันสิบห้า จด สองพันสิบเจ็ด ถามว่ารถโทรมไหมไม่โทรมไม่เก่า โอเคอ่ะคันนี้โอเคมากเลย จัดไฟแนนซ์ก็ดอกเบี้ยโอเคนะคะ ลูกค้า พนักแขนปรับขึ้นได้อ่ะเดี๋ยวเรามานั่งแถวหลังกันนิดนึง บอกเลยว่าเบาะแถวหลังนะใหญ่นะจริงๆเห็นไหมนั่งกัน สามสี่ คนก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งตรงนี้เห็นไหมคะคันนี้นะมีม่านนะคะมาแล้วนะทุกตำแหน่งเลยไม่ว่าจะเป็นบานหน้าบานสไลด์ใช่ไหมคะแล้วก็มีบานหลังเดี๋ยวมันปรับยังไงตุ๊กเอาลงให้ดูเห็นไหมคะแล้วนอกจากนั้นก็คือมีฟิล์มนะคะฟิล์มกรองแสงชนิดพิเศษนะคะมั่นใจเลยว่าคันนี้เจ้าของเก่าติดมาฟิล์มคุณภาพดีแน่นอนคราวนี้โปรโมชั่นราคงราคาอะไรยังไงจัดไฟแนนซ์ยากไหมคุยที่ท้ายรายการค่ะสำหรับเจ้า Volks CARAVELLE นะคะ สองจุดศูนย์ TDI Business นะคะ ปี สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบเจ็ด คันงามคันนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงนะคะ ร่วมๆ สี่ล้านกว่านะคะ วันนี้โปรโมชั่นพิเศษจากทางรายการนะคะ ก่อนโปรโมชั่นสิ้นปี ตุ๊กไปขอราคานายท่านมาให้แล้วสำหรับแฟนเพจที่ติดตามรายการเรานะคะ วันนี้ขอเสนอขายเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ของเรานะคะสามารถจัดดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ หรือว่าสามารถนะคะจะผ่อนยาวสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดก็สามารถทำได้เช่นกัน ออกได้จริงทุกอาชีพ ไม่ยากไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของกิจการ แต่ว่ามีความฝันว่าอยากจะมีนะคะรถโฟล์กนะคะ สวยๆ แจ๋วๆ สักคันไว้ใช้นะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของครอบครองได้นะคะ เพียงแค่ประวัติดีนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์จัดเต็มได้ ยอดจัดที่นี่สูงมากนะคะ จัดที่ไหนไม่ผ่านนะคะ ปรึกษาหาฝ่ายขายของทางเราได้นะคะ ฝากติดตามช่อง TK Good Car นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube Channel นะคะ หรือว่า ไลน์ at Official นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากคันนี้ด้วยนะคะ จองก่อนได้ก่อนนะคะ อย่าลังเล รถสวยไปเร็วแน่นอนนะคะ แล้วก็น้อยด้วยในตลาดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ